เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมฟาร์ม auto ดัน raid วัวนะครับชั้นที่ 8 ว่าใช้ทีมอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหานะครับ ผมก็จะมาแนะนำก่อนว่าทำไมดัน raid วัวเนี่ยถึงเป็นดันแรก ๆ เลยที่ให้ค่าความสำคัญในการลงก่อนนะครับ มากกว่า 2 ดันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูเซตที่ drop ก่อนนะครับ เซตดันวัวเนี่ยจะมี 3 เซตนะครับ ก็คือเซตเพิ่มอัตราการบล็อก เซตเพิ่มพลังป้องกัน แล้วก็เซตเพิ่มอัตรา critical นะครับ 3 เซตนี้จะมีอยู่ 2 เซตที่ได้รับความนิยมมากๆ ตั้งแต่ช่วงต้นเกม กลางเกม แล้วก็รวมไปถึงท้ายเกมนะครับ ก็จะมีตัว เซตที่เพิ่มอัตรา critical กับตัวเซตบล็อกนะครับ มาดูตัวเซตบล็อกก่อนเลยนะครับ เซตเพิ่มอัตราการบล็อกนะครับ จะนิยมใช้มากๆเลยยิ่งช่วงต้นเกมเนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะใส่เซตอะไรให้กับตัวพวกสาย support ตัวถึกนะครับ ก็ให้เลือกเซตนี้นะครับเป็นเซตแรกเลย ถ้าไม่รู้จะใส่อะไรนะครับ ถัดมานะครับเป็นอีกเซตหนึ่งที่ยอดฮิตมากๆ แทบจะเป็น number one ช่วงนี้เลยสำหรับ ตัวทำ damage ก็คือเซตที่เพิ่มอัตรา critical นะครับ ตัวเซตนี้จะให้ผลก็คือเพิ่มตัวอัตรา critical ถึง 30% นะครับ แล้วก็ไม่สนพลังป้องกันถ้าใส่ 4 เซต ถ้าใส่ 2 เซตก็เพิ่ม cri 15%นะครับ บอกได้เลยว่าทำให้ตัวทำ damage ในปาร์ตี้ของเราทำ damage ได้ เสถียรยิ่งขึ้น แล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็หนีไม่พ้นแน่นอนเซตแบบนี้นะครับ 2 เซตนี้ก็เลยเป็นเซตช่วงต้นนะครับ ยาวๆเลยนะครับ กลางเกมก็ได้ใช้ late game เนี่ยตัวเซตเพิ่มบล็อกเนี่ยก็ยังได้ใช้นะครับ อันนี้ก็ได้ใช้อยู่บ้างนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกเซตมาแบบมีมาแซม แต่ว่ายังไงช่วงต้นเกมนะครับ2เซตนี้ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับ ก็เลยแนะนำว่าถ้าเป็นช่วงต้นๆเนี่ย ตัว raid ปีศาจวัวแทบจะจำเป็นมากๆเลยเป็นดันแรกที่ควรจะมาหาพวกของสวมใส่นะครับ ก็จะราวๆนี้เดี๋ยวผมพาไปดูของ ไม่ใช่สิ พาไปดูทีมที่ผมลงละกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาทีมที่ผมใช้ฟาร์ม auto ชั้นที่ 8 ของดันวัวนะครับ ก็จะมีคารอน ลาเชล เอสปาดา ลีนา แล้วก็แบ็คโรสนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกก่อนเลยก็คือตัวคารอน คารอนเนี่ยเราเอามายืน passive กันสถานะเลือดไหลนะครับ แล้วก็เอามา support heal ให้กับปาร์ตี้ด้วย นะครับ ซึ่งคารอนของผมเนี่ยยังเป็นตัว 5 ดาวอยู่ แนะนำว่าควรที่จะขึ้น 6 ดาวนะครับ เพราะว่าจะทำให้ตัว stat หรือว่า status เนี่ยมันดีขึ้นกว่านี้นะครับ ถ้าเป็น 5 ดาวเนี่ยก็อาจจะมีตื่นเต้นบ้างนะครับ บางช็อตเนาะ เดี๋ยวมาดูของที่สวมใส่นะครับละกันนะครับ ก็คือจะใส่เป็นตัวเซตบล็อกซึ่งเซตบล็อกเนี่ยผมจะใส่เป็นพลังโจมตีทั้ง 2 ชิ้นเลย เพราะว่าตัวคารอนเนี่ยจะฮิวแรงตามพลังโจมตีของตัวเขานะครับ ก็เลยเน้นไปที่พลังโจมตีนะครับ ประมาณนี้ตัวคารอนไม่มีอะไรมากเลยนะครับ ตัวนี้ ถัดมานะครับเป็นตัวราเชลราเชลเนี่ยอันนี้คือ แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้ตัวราเชลเนี่ยยืนจนจบดันนะครับ เพราะว่าเราเอามาใช้แค่ passive เนาะผมก็เลยใส่เป็นเซตบล็อกแล้วก็เน้นเลือดกับพลังป้องกันนะครับ เอาให้ยืนได้นานๆที่สุดนะครับ แค่นี้เลยราเชล เดี๋ยวผมขอข้ามเอสปาดาก่อนนะครับ มาที่ตัวลีน่า ตัวลีน่าเนี่ยนะครับ ก็หาได้จากการที่เราเติมครั้งแรกนะครับ ก็จะได้ตัวนี้เป็นตัวแจกเลยนะครับ ก็คือเราต้องเติมก่อนนะครับ ถึงจะได้ตัวนี้ แล้วก็ตัวลีน่าเนี่ยนะครับ หน้าที่ของน้องเลยก็คือเอามา buff เพิ่มพลังโจมตี แล้วก็เอามา heal ให้กับปาร์ตี้นะครับ ตัวลีน่านะครับเซตที่ใส่ก็จะเป็นเซตบล็อกเห็นไหมครับเซตบล็อกนี่ใส่แทบจะทุกตัวเลยนะครับ สาย support ก็ลีน่าผมดัน HP ให้ได้เยอะๆ เพราะว่าตัว skill heal ของน้องเนี่ยจะแรงตาม จะเยอะตาม HP สูงสุดของน้องนะครับ ก็เลยดัน HP ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ แค่นี้เลยตัวลีน่าผมยังไม่ได้ปลดด้วยนะครับ ก็เป็นลีน่า6ดาว ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวแบ็กโรสนะ ซึ่งแบ็กโรสเนี่ยถ้าใครมีตัวเดซี่ก็ให้ใช้เดซี่แทน เพราะว่า เก่งกว่าแบ็กโรสแน่นอนนะครับ เป็นตัวพื้นหลังส้มนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีเดซี่ก็ใช้แบ็กโรสละกันนะครับแบ็กโรสของผมเนี่ยจะใส่เป็นเซตบล็อกทั้ง 2 ชิ้นเลยนะครับ เป็นบล็อกกับบล็อกนะ แล้วก็ option เนี่ยเน้นพลังโจมตีทั้ง 2 ชิ้นเลย เอามาเคลียร์กิกกี้ช่วง wave แรกๆเนี่ยให้แบบเรา skill ปุ๊บเคลียร์ให้จบภายใน wave เดียวเลยนะครับ ก็ทำ stat ประมาณผม ถ้าใครจะฟาร์มชั้น 8 เนี่ย ให้พลังโจมตีของผมเนี่ยเป็นขั้นพื้นฐานละกันนะครับ ยิ่งทำให้ได้เยอะกว่าผมยิ่งดีนะครับ แต่ว่าควรที่จะให้ได้มากกว่าผม หรือว่าเทียบเท่ากับผมนะครับ แค่นั้นเลยแบ็กโรดหน้าที่คือเอามาเคลียร์กิกกี้ให้ได้จบภายใน wave เดียวนะครับ ถัดมานะครับเป็นตัวเอกของเราเลยก็คือ ตัวทำ damage กับบอสนะครับ จะมี 2 ตัวนะครับก็คือเอสปาดากับสนิปเปอร์ถ้าใครไม่มีเอสปาดาให้ใช้เป็นสนิปเปอร์แต่ ผมขอ พูดไปก่อนนะครับ ตัวสนิปเปอร์เนี่ยชั้นที่ 8 ผมยังไม่ได้ลอง เพราะว่าตัวสนิปเปอร์เนี่ยผม ยังไม่ได้ทำของสุด แล้วดันได้เอสปาดามาก่อนผมก็เลยมาทำเอสปาดานะครับ มันเลยผ่านชั้นที่ 8 ได้อย่างค่อนข้างที่จะง่าย แต่ว่า ถ้าเป็น sniper เนี่ยชั้นที่8อะผมมองว่าส่วนตัวผมนะยังไม่ได้ลองแล้วคิดว่าน่าจะยากอยู่แต่ว่าที่ผมเห็นในกลุ่มเขาใช้ sniper นะครับเคลียร์ด่าน8อะได้แต่ว่าเขาปลดดาว6ขั้นเลยนะครับปลดดาวก็คือเอาตัว sniper ซ้ำๆเนี่ยมาทำปลดดาวให้มันเป็นดาวแบบเนี้ยนะครับดาวแบบเนี้ยดาวแบบมีกรอบนะครับ ถึงผ่านแต่ว่าผมคิดว่าถ้าไม่ปลดดาวเนี่ยน่าจะยากอยู่ถ้าใครไม่ผ่านชั้นที่8ผมแนะนำว่าฟาร์มชั้นที่7ไปก่อนก็ได้นะครับส่วนใครมีเอสปาด้าก็ใส่สุดเลยนะครับตัวเอสปาด้าเนี่ย stat ที่ให้ค่าความสำคัญมากๆเลยก็จะมี2ค่าก็คือพลังโจมตีกับตัวอัตรา critical นะครับมาดูอัตรา critical ก่อนเลยแล้วกันนะครับอัตรา critical เนี่ยควรที่จะต้องทำไว้ก็คือพื้นฐานเลยก็คือ60นะครับเพราะว่าเราจะเอามาเล่นกับตัว passive เนี่ยจะมี เพิ่ม critical นะครับถ้า มี monster ใน field เนี่ยตุย1ตัวก็จะเพิ่ม critical เนี่ยให้กับตัวเอสปาด้าไม่ใช่เพิ่ม critical ดิเพิ่มอัตรา critical ให้กับเอสปาด้า 10% นะครับถ้าเราสังหารไป2ตัวนะครับก็จะได้20แล้วในดันวัวเนี่ยมันมีแก๊งกิกกี้นะครับ4ตัวก็จะเพิ่ม 40% ของเรา 60% ก็จะได้ 100% ก็จะทำให้เอสปาด้าเนี่ย damage ไม่แกว่งเซตที่แนะนำก็แนะนำเลยก็คือเป็นเซตเพิ่มอัตรา critical นะครับแต่ว่าผมเนี่ยยังหาไม่ได้ก็เลยใส่เป็นคาๆแบบนี้ไปก่อนเพราะว่าเน้น stat โดยรวมก่อนนะครับประมาณนี้สำหรับทีมที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดู Turn Order นะครับ Turn Order หรือว่าการเรียง turn ในการจ่าย skill นะครับก็มาถึงปุ๊บให้ตัว Black Rose เนี่ยใช้ skill บนก่อนนะครับ skill บนเนี่ยจะเป็น skill หมู่ทำ หน้าที่ก็คือเคลียร์กิกกี้4ตัวของตัวบอสดันวัวนะครับพอเคลียร์เสร็จแล้วอ่ะตัวเอสปาด้าของเราก็จะได้ buff ตัวอัตรา critical อีก 40% นะครับพอเราเคลียร์เสร็จแล้วนะครับ turn ต่อไปก็จะเป็นผมจะให้ลีน่าเนี่ย heal 1ครั้งก่อนเพื่อที่จะ save ตัวปาร์ตี้ของเราให้ยืนได้ต่อนะครับหลังจาก heal ไปแล้วก็จะเป็นตัวเบอร์ไม่ใช่ตัวเป็นตัว buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น skill ล่างของเอสปาด้า skill นี้ยังไม่ได้แบบแรงเท่าไหร่แต่ว่าเอามาคั่นไว้ก่อนนะครับถัดไปก็จะเป็นตัว skill บนนะครับ skill นี้ค่อนข้างแรงมากๆเลยหรือใครจะซัดเป็น skill ที่4ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ว่าผมเรียงตามนี้เพื่อความชัวร์นะครับพอเอสปาด้าเนี่ยยิง skill นี้ไปบอสน่าจะเหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับสำหรับ ถ้า stat ประมาณตี้ของผมนะบอสจะเหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับ ผมก็จะให้ตัวคารอนเนี่ยมา heal หมู่ save ตี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็จะตามด้วยตัวลาเชลที่เอามาใช้ skill นี้ skill นี้ก็จะมาลดปริมาณความเสียหายแค่นั้นเลยครับเนี่ยลดพลังโจมตีทำให้ตี้ของเราเนี่ยยืนต่อได้อีกสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังทำของเนี่ยไม่ได้ดีมากนะครับ set turn order การเรียง skill ของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะ play safe นะครับ แต่ถ้าใครทำแบบ stat เนี่ยดีแบบทำ damage ได้แรงแล้วนะครับ พวก heal เนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้เยอะเหมือนของผมก็ได้นะครับ พอเคลียร์เสร็จก็จะมาวนมาที่แบ็กโรดต่อนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอา footage ให้ดูนะครับว่าการทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว footage นะครับที่ผมไปอัดมาแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแต่ละขั้นตอนนะครับมาถึงปุ๊บบอสก็จะเสกลูกออกมานะครับ ก็จะมี 4 ตัว
น่ารำคาญ
นะครับแบ็กโรดก็จะเข้า turn เคลียร์ปุ๊บกิกกี้ตุยนะครับ ตัวแบ็กโรดเนี่ยไม่ใช่ตัวแบ็กโรดสิ ตัวเอสปาด้าของเราก็จะได้ buff เห็นไหมครับ จะมีเลข 4 ตรงนี้นะครับ ก็จะเพิ่มอัตราการเกิด critical ของเราอีก 40% นะครับ เมื่อกี้ตัวลีน่าทำการ heal เพื่อ save ให้กับปาร์ตี้อีกดอกหนึ่งนะครับ ถัดไปตัวลีน่าเนี่ยก็จะ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับปาร์ตี้ อ่ะเนี่ยครับ เพิ่มพลังโจมตีปั๊บ turn ต่อไปก็จะเป็น skill ล่างของเอสปาด้านะครับ ปั๊บเข้า turn ยิงปั๊บ นะครับ turn ต่อไปก็จะเป็นตัว skill บนของเอสปาด้านะครับ นี่ ปั๊บตอนนี้บอสก็จะเหลือประมาณครึ่งหลอดนะครับ ถัดไปก็จะเป็น heal ของคารอนเอามา save อีกรอบหนึ่งนะครับ คารอน heal นะครับเนี่ยถัดไปปุ๊บมันก็จะข้ามไปที่ phase ของแบ็กโรดเลยนะครับ
น่ารำคาญ
แบ็กโรดเคลียร์
ตายซะให้หมด
ปั๊บตอนนี้ก็วน turn ไปต่อเลยครับ แล้วเพื่อนๆก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมลาเชลยังไม่ใช้นะครับ เพราะว่า skill เนี่ยมันวนมาใช้ก่อนนะครับ มันก็เลยใช้ skill นี้ แต่ถามว่าใช้นี้ขั้นก่อนแล้วค่อยมานี้มีปัญหาไหมก็ไม่มีครับ
ในที่ของแกซะ
ตอนนี้ก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็น่าจะเป็น skill heal ของลีน่านะครับ ลีน่า heal ปั๊บ เสร็จแล้วก็จะเป็น turn ของเอสปาดา ถ้า skill buff ยังไม่มานะ buff มาแล้วน่าจะใช้ buff ก่อนแล้วก็เป็นยิงของเอสปาดา
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
เพราะ skill นี้มาก่อนต่อไปก็จะเป็น skill ของเอสปาดาครับ ยิง เรียบร้อยปิดจ็อบนะครับการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับน่าจะพอเห็นภาพนะครับ ได้อะไรโอ้ นะครับประมาณนี้นะก็ ใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาไล่ตอบนะครับหรือว่าใครที่ใช้ทีม sniper สามารถมาแนะนำนะครับไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยหรือว่าใครมีเทคนิคจากทีมเนี่ยปรับเปลี่ยนยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะปล่อยตัว auto เนี่ยให้เพื่อนๆดูสัก 2-3 รอบนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยมี stream เกือบจะทุกวันนะครับยังไงก็แวะเข้ามารับชมได้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคอนเทนต์หน้าผมขอตัวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
จงกลับไปในที่ของแกซะ กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น ในนามของเทพเจ้า จงกลับไปในที่ของแกซะ กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น ในนามของเทพเจ้า